โอเค ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่บึงไมตรีจิตครับคุณนพ
อ่า ตอนเนี้ยเขาจัดงานที่ชื่อว่ารักดอก ก็คือจะมีต้นไม้แบบสีสันสวยงามจัดเป็นแบบแต่ละซุ้มแต่ละโซน ช่างภาพนางแบบก็มาถ่ายเล่นกันเยอะ เยอะมาก
อันนี้กำลังทำอะไรครับ
กำลังถ่ายหัวม้วนกับน้องเดีย โอเคจ้าหนึ่งสองสามอันนี้คือหน้าทางเข้าครับ หน้าทางเข้าเดี๋ยวจะให้น้องมายืนตรงนี้เลย
โอเค
หน้าทางเข้า อ่า อย่าเก่งอย่าเก่งหายใจลึกๆ
น้องเดียครับ ลองใช้มือซ้ายแบบจับหมวกหน่อย อ่า น่ารักดี มองทางด้านนู้น น่ารักมาก พร้อมนะครับ มาหนึ่งสองสามนี่คือคุณหนึ่งช่างภาพสถานที่ของเรานะครับ จัดว่าหน้าตาดีกันเลยทีเดียว
สวัสดีครับ
อ๋อป่ะ ตอนนี้นะครับเราจะแบบลองมาถ่ายที่แรกเป็นจุดถ่ายรูปที่ 11 นะครับ เดี๋ยวเราลองไปถามมาก่อนว่าถ้าอยากถ่ายรูปนี้ต้องทำยังไงบ้าง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถามเขาดิ
ขอ ขอโทษนะครับ อันนี้คือเรารอคิวถ่ายรูปเลยใช่ไหมอ๋อ ก็คือเรารอกันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
อ๋อ โอเคครับ
ได้
อ้าวถ่าย
คือกฎกติกาการถ่ายรูปที่เนี่ยครับ คือเขาจะให้เราอ่ะคนละ 2 นาที เวลาเรามากัน 4 คนแบบเนี้ยครับ ก็สามารถถ่ายได้ 8 นาที คือตอนแรกอ่ะเข้าใจผิดว่านึกว่าแบบกรุ๊ปละ 2 นาทีอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ดีก็คือเราไม่ต้องรีบมากครับผม อันเนี้ยจุดแรกเดี๋ยวกำลังรอคิวอยู่ กูว่านะเว้ยมันต้องวางแผนกันก่อนว่าแบบเข้าไปอย่างเงี้ยมึงเออมึงมึงกะจะแบบทำท่าอะไรแล้วถ่ายอะไรวะเราต้องแบบคุยกันก่อนเลย โอเค ตอนนี้นะครับ หลังจากที่รอไม่นานเลยก็ถึงคิวของเราละ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาน้องเดียเนี่ยเข้าไปข้างในคือ จุดที่ 11เนี่ยความเจ๋งของมันคือมันเป็นซุ้มดอกไม้ไกลๆอย่างงี้มาหนึ่งสองสามเดินเลย มองไปทางนู้นดีน่ารักมาก ไปเรื่อยๆตาปึ๊บน่ารักเดี๋ยวนะ โอเค เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวตาอบถ่ายบ้าง
อ่า ถึงตากูแล้ว
เหลืองครับ
โอเคครับ แล้วแบบโผล่มา อ่าใช่ครับ แล้วแบบยิ้มแย้มมาเลย feel แบบน่ารักน่ารักมาเลย
อืม โอเคเดี๋ยวเราจะลองแบบว่า double exposure ดูก็คือการถ่ายภาพซ้อนอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราถ่ายน้องเดียก่อนรูปหนึ่ง
คุณไผ่ตอนนี้เหลืออีกสองนาทีครับ
โอเคหนึ่งสองสาม
นี่ถ่ายอะไรคุณไผ่
อันนี้ถ่ายแบบดอกไม้ซ้อน ในหัวน้องเดียจะมีดอกไม้อยู่ คือตัวงานเนี่ยคือเขาจะจัดแบบเป็นซุ้มให้ถ่ายรูปมีประมาณแบบ 20 จุด แล้วคือระหว่างทางเดินเนี่ยมันก็จะแบบมีดอกไม้สวยๆ แล้วก็สามารถแวะถ่ายได้ แต่ที่เราไปดูรีวิวอ่ะมันเหมือนแบบคนเยอะต้องต่อคิวนานหรือเปล่า
เออ
แล้วก็ไม่รู้แบบจะเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้
คือคนเยอะ คือเรากังวลว่าแบบวันเนี้ยคือจะก่อยหรือเปล่า เพราะว่าคนอะมันค่อนข้างเยอะแต่โอเคนะ
อืม
แต่ละซุ้มคนไม่ได้เยอะมาก
จริงๆน้องเดียเนี่ยตอนแรกไม่คิดว่าชื่อเดียเลยนะครับ
ตอนแรกคิดว่าชื่ออะไร
คิดว่าชื่อดัก
ดักอะไร
ดักหน้าเลีย เดียน่ารักว้าวขำปะวะเอาเรื่อง <laughs> ยิ้มไหมอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้นะครับคือจุดถ่ายรูปที่ 13 มันแบบว่าเป็นเรืออะไรอย่างเงี้ย จัดว่าน่ารักอยู่ ยิ้มเยอะ ยิ้มตาหยี
อันเนี้ยคือจะถ่ายแค่หน้าน้องอย่างเดียวกูว่าสวยแน่ กูบอกเลย
อื้อหือ
อืม
ของจริง
เดี๋ยวไปล้างมาเดี๋ยวรู้ เป็นฐานที่ 18 ครับ จะเป็นชุดชาทาในสวน นี่คุณไผ่ก็เลยอินเสิร์ต เดี๋ยวโอ๊บจะถ่ายผ่านนี่ไปแล้วก็เห็นน้อง
อืม
อ่าดีเลย มองไปทางนู้นหน่อยมองกล้องดีกว่าหนึ่งสองสามอืม
เหมือนคนจัดเนี่ยผู้จัดอ่ะคือรักดอกใช่ไหม
อืม
คือเป็นของ Rainforest อะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าเขาพยายามจัดนะแล้วอันนี้เราคิดเราเองนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปสัมภาษณ์เจ้าของแล้วว่าแบบเขาพยายามทำให้มันดูเหมือนเป็นแนว camping อ่ะคือจุดเด่นคือเราชอบมากเลยที่แบบว่าเขาทำเป็นแบบเหมือนแบบมีไม้ที่เป็นแบบว่าไฟไฟทำให้ดอกไม้อะเป็นเหมือนไฟเหมือนควันสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
อันเนี้ยคือเราชอบ
ไอเดียแบบเจ๋งอ่ะ เออ ก็เฟี้ยวอยู่
อืมค่าเข้าก็
ค่าเข้าละห้าสิบบาท ไม่แพง
น้องมองเราใช่ ชอบมากสวย
คุณตาดีกว่า โอเคจ้ะเชิญหน้าไว้นะ
สามสอง
หนึ่งสองสาม โอเคจ้ะหนึ่งสองสาม สองสาม
ครับครับ น่ารักมาก คือที่เนี้ยมันจะมีแบบร้านกาแฟร้านหนึ่งเป็นร้านของแบบรุ่นพี่เราเองรุ่นพี่เราอ่ะ ชื่อพี่หนุ่มเขาแบบตั้งใจทำกาแฟมาก
อืม
คือตอนเราเดินไปอ่ะแบบอเมริกาโน่แก้วหนึ่งอ่ะ
อืม
กินเสร็จปุ๊บสั่งต่อเลยนะ
คือสั่งต่อเพราะว่าอร่อย
ใช่
อร่อยก็มีพวกลาเต้เย็นมีร้อนมีเอสเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ราคาก็ไม่ไม่ได้แพงมาก
อืม
คุณไผ่นี้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือแบบน้องเขาใส่ชุดสีน้ำตาลไงแล้วเห็นแบบพื้นมันเป็นสีน้ำตาลไงผมก็เลยแบบลองดูอะเผื่อเผื่อไหมเผื่อสวยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
เป็นไงอ๊บมุมนี้สวยไหมครับ
ไม่รู้อ่ะ feel หน้าแบบ ดึงดึงหน่อยดึงดึงหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองเออหนึ่งสองสาม
ก็น่ารักครับ ก็ถ้าจับกันหนึ่งสองสาม
พร้อมนะหนึ่งสองสามมากอันนี้เย็นมากใช่
อ๋อลูกตาโดนแดด อ่าใช่ครับ มันจะร้อนไหม
ได้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อ๋อ
ฝากติดตาม YouTube ช่องของหนู
ฝากติดตาม YouTube ช่องของหนูด้วยนะคะ ชื่อว่าเดียกิโกะค่ะ
คือช่องน้องเขาเนี่ยเจ๋งมาก
อืม น้องก็ทำอะไร น้องก็ทำอะไร น้องก็ทำอะไร
น้องทำ YouTube บรรยายเกี่ยวกับแบบว่าตอนที่เขาแบบว่าไปเรียนที่จีนอย่างเงี้ยว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อ่า เออ
ผมดูอ่ะสามชั่วโมงอ่ะ ยังไม่จบเลย
โห เพราะว่าแบบรายการเขาเพลินมาก คือดูสามชั่วโมงยังไม่จบสักที
เน็ตช้า
จังหวะไม่ได้อะไผ่ผมดูแม่งสามชั่วโมงอะไอ้เหี้ยมันสนุกอะวะ
ยังไม่จบคลิปสักที
เหี้ยเน็ตไม่วิ่งเลยอะ
โอเคจ้ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อันนี้คือผัดไทยครับ อร่อยที่สุดในย่านนี้
เพราะว่า
ร้านอื่นปิดหมดเหลือร้านนี้ร้านเดียว
อร่อยเป็นอันดับสองของประเทศนะคะ หาได้ทั่วไป
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ดีว่ะ ก็วันนี้ก็ลาละ เจอกันเทปหน้านะครับสำหรับแบบว่าใครที่อยากจะมางานนี้เราบอกมาได้ รีวิวแบบ มันไม่ได้แย่อย่างที่คิด มันไม่ได้คนเยอะอย่างที่คิดถ้ามาวันธรรมดานะ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงเสาร์อาทิตย์ได้ก็แนะนำแต่ก็ยังมาถ่ายได้อยู่เป็นงานหนึ่งที่แบบสายคาเฟ่อะไม่ควรพลาดเนาะลาก่อน บ๊ายบาย